สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ว วันนี้ติ๊กจะพาทำนี่เห็นไหม สังขยาค่ะกลิ่นใบเตย อยู่เมืองนอกอยากกินสังขยา อยากกินแบบว่าสังขยาขนมปังจิ้มอะไรขนาดเนี้ยเราก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะนี่ผงตาโลโบเลยค่ะเนาะง่ายๆผสมกับน้ำร้อนเราก็จะได้กินสังขยาที่อร่อยอร่อยแล้วมาดูกันค่ะชีวิตเมืองนอกมันก็เป็นอย่างนี้ละค่ะนะอยากกินอะไรก็ต้องทำกินค่ะออกไปตลาดซื้อบ่ได้เด้อจ้าก็ได้ผงมาเนี่ยค่ะไม่มีค่าโฆษณานะจ้าแต่ว่า จะลองทำดูนะคะรีวิวค่ะรีวิวนะคะผงทำสังขยากลิ่นใบเตยนะคะของ โรโบนั่นเองนะคะไปค่ะไปทำกันเลย ไปค่ะติ๊กก็จะแกะนะคะแกะผง สังขยาลงไปก่อนค่ะ ค่ะ อืมนะคะห่อหนึ่งเนาะก็จะได้ประมาณนี้ นะ หอมหอมเดี๋ยวติ๊กจะเอาน้ำร้อนแล้วก็ใบเตยนะคะใบเตยอ่าน้ำร้อนแล้วก็ อ่ามาอ่าคนนะคะผสมให้นิดนึงเนาะติ๊กเทลงไปก่อน เทน้อยๆก่อนนะคะเทน้อยๆก่อนค่อยๆคนค่ะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าแค่หนึ่งนาทีเราก็กินได้เลยเนาะเนี่ยค่ะ อือฮึ สาวเป็นตากล้องให้นะคะวันนี้นะ คนค่ะโอ้โหน่ากินจังเลยคุณดู สีสันได้เลยค่ะสีสันได้เลยดูดูนะคะเนี่ยค่ะเป็นสังขยาง่ายๆเลยค่ะคุณก็คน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 ให้ละเอียดนะคะ อ่าเห็นไหม เรียบร้อยนะคะหนึ่งนาทีเดี๋ยว ก็อีแม่ชิมก่อน อืม ใช้ได้เลยค่ะใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะคะดูค่ะ ความข้นๆแค่นี้พอนะคะ ความข้นๆแค่นี้พอเนาะ สังขยาใบเตยคุณอุ้ยทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเนี่ยเอาข้นแค่นี้พอค่ะได้กินแล้วใส่น้ำร้อนแค่นิดเดียวนะคะติ๊กอยากบอกว่านี่เลยค่ะสังขยาใบเตยตัวนี้นะคะสังขยาใบเตยตัวนี้นะ ใช้ได้เลยค่ะคนที่อยู่เมืองนอกไปหามาเลยค่ะสังขยาใบเตยผงกลิ่นใบเตยนะคะผงสังขยากลิ่นใบเตยนะคะตาโรโบนะคะเนี่ยค่ะ เราก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ นะถ้าเราอยากเอาเอาขึ้นอีกนิดนึงนะ ใส่น้ำร้อนนิดนึงพอ นะคะให้มันไม่เหนียวมากนะคะอ่าอือหือ อันนี้มันเหนียวมากเกินไปนะคะ อือหือ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สังขยากลิ่นใบเตยของเรา เดี๋ยวเราจะไปนึ่งขนมปังนิดนึงแล้วเราจะพากินนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังสังขยาของเราขนมปังเอาไปนึ่งร้อนๆนะคะ เนาะ จิ้มเลยนี่ จิ้มสังขยาอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหม อร่อยมากคุณ ขออนุญาตเราใส่ปาก อืม อร่อยมากๆค่ะ มาค่ะ ทุกคนมากินขนมปังสังขยาด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ววันนี้ติ๊กมานำเมนูเสนอ สังขนมปังสังขยาค่ะ สังขยาให้ติ๊กพาทำไปแล้วนะคะ เนาะง่ายๆโดยการใช้ผงค่ะ ชีวิตที่อยู่เมืองนอกจะเป็นแบบนี้นะคะ เนาะวันนี้เราจะกินของหวานกันขนมปังเอาไปนึ่งแล้วนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่นิดนึงนะคะ ไปค่ะ มาชิมกันเลยคำแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้มาแนวหวานหน่อยนิดนึง ไปจ้ะ ต่วยค่ะ ต่วยขนมปัง
อยากอยากอยากกินหมด
สังขยานะคะ อืมลูกสาวนั่งอยู่ข้างค่ะ มา อืม ฟิลคืออยู่บ้านเขาเลยคุณแซ่บคือกัน มาค่ะ
แม่อย่าทำให้หนูเจ็บท้อง
อืมลูกสาวว่าแม่คะจะกินหมดนะแม่ค่ะ แม่รีวิวเฉย
แม่อย่าทำให้หนูเจ็บท้องนะ
ๆนี่ค่ะ รีวิวรีวิว มาดูคุณ อืม อร่อยค่ะ อีกคำหนึ่งพาทำไปแล้ว แล้วพากินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะคำสุดท้ายท้ายสุดค่ะ มันสิเบิร์ดที่จากลูกสาวลูกสาววะนี่ค่ะ เห็นไหมต่วยค่ะต่วย อืม ไปค่ะ อืม อร่อยมาก ขนมปังสังขยา ไว้เจอกัน บ๊ายบาย